เฮ้ยวัยรุ่น เคยเล่นเกมแล้วหัวร้อนปะ เดินไปตายโง่ๆแล้วต้องเริ่มใหม่เดินไกลโคตร แต่ลองคิดดูดิ ถ้าชีวิตจริงเรามีตุ่ม เอฟ ห้า แล้ว save เกมตรงไหนก็ได้ แล้วถ้าเราพลาดก็กด load ใหม่ ย้อนเวลากลับมาได้เหมือนในเกมเป๊ะๆ โลกเราจะบันเทิงขนาดไหน ก่อนไปดูใครเล่นเกมแล้วชอบกด save รัวๆกันเหนียวไว้ก่อน กดหัวใจมา ส่วนใครสายสดไม่เคย save เลย ตายเป็นตาย กดติดตาม และมาวัดกันว่าทีมไหนเยอะกว่ากัน ข้อหนึ่งจีบสาวจีบผู้ชายไม่มีวันนก หมดยุคนกแล้วครับทุกคน จะเดินไปขอเบอร์คนหน้าตาดีที่สยาม ถ้าโดนปฏิเสธหน้าแหกก็ไม่เป็นไร แค่ load save กลับมาก่อนหน้านี้ ห้า นาที แล้วลองมุกใหม่ ลองไปเรื่อยๆเป็นร้อยรอบจนกว่าเขาจะยอมคุยกับเราอะ skill การจีบของมนุษย์จะเป็นเลเวล เก้าสิบเก้า ของทุกคน เพราะเราโกงข้อสอบได้ ข้อ สอง เจ้ามือหวยเตรียมตัวผูกคอตายได้เลย กองสลากเตรียมตัวปิดกิจการ เพราะทุกคนจะ save เกมไว้ก่อนหวยออก พอเลขออกปุ๊บ โอเค สามตัวท้ายคือเลขนี้จำไว้ แล้ว load save กลับมาซื้อเลขนั้น ทุกคนบนโลกจะถูกรางวัลที่หนึ่งพร้อมกัน เงินเฟ้อจนเอาแบงค์พันไปเช็ดก้นกันแน่นอน ข้อ สาม ลบความอายทิ้งไปจากชีวิต ใครเคยเผลอตดในลิฟต์แล้วอายแทบแทรกแผ่นดินหนีบ้างไหม หรือเรียกชื่อแฟนผิดเป็นชื่อแฟนเก่า ปัญหานี้จะหมดไป แค่กด load ใหม่แล้วทำเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชีวิตจะ perfect ไม่มีจังหวะเด๋อเด๋ออีกต่อไป ข้อ สี่ มนุษย์จะบ้าบิ่นสุดขีดเพราะไม่ตายจริง อยากลองโดดร่มแบบไม่ผูกร่มเหรอ จัดไป อยากซิ่งรถ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอาเลย ถ้าพลาดแหกโค้งตายก็แค่ load กลับไปจุด checkpoint หน้าปากซอยใหม่ ความกลัวตายจะไม่มีอีกต่อไป เพราะเรามีชีวิตสำรองแบบไม่จำกัด ข้อ ห้า ความน่าเบื่อระดับจักรวาล ข้อนี้สำคัญสุด พอทุกอย่างมันง่ายไปหมด ไม่มีคำว่าผิดหวัง ไม่มีลุ้น ไม่มีความเสี่ยง ชีวิตมันจะจืดชืดมากเลยนะครับทุกคน เหมือนเล่นเกมที่เสพสูตรอมตะตลอดเวลา เล่นไปสักพักรับรองว่าเบื่อจนไม่อยากเล่นต่ออีกแน่นอน สุดท้ายนี้ ถ้ามีปุ่ม load save ได้จริง เราจะย้อนกลับไปแก้ไขเรื่องที่น่าอายที่สุด หรือเรื่องที่เสียใจที่สุด เรื่องไหนในชีวิตพิมพ์มาแฉตัวเองหน่อย ใครพีคสุดเดี๋ยวผมจะปักหมุดให้โลกรู้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ